สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับเช้าวันพุธนะครับผมกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับงวดประจำวันที่ 26 เดือน 1 2565 นะครับผม สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิช่วงนี้นะครับอาทิตย์นี้นะครับเนาะอาทิตย์ที่แล้วก็ปังเนาะอาทิตย์ที่แล้วนี่มา 4หลุด1นะครับเนาะมา4วันหลุด1วันงวดนี้มาแค่ตัววิ่งลูดนะครับเนาะวันจันทร์วันอังคารนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับผมลืมแผ่นกระดาษไว้ที่ห้องนะครับเนาะอันนี้ผมอัดคลิปที่ทำงานเนาะที่โรงงานนะครับก็ เมื่อวานนี้ มาในรอบบ่ายนะครับรอบเช้านี้หลุดนะครับรอบบ่ายนี้มาตัววิ่งลูด3นะครับเนาะผมไปเน้นที่ วิ่งลูดที่0นะครับผมไปเน้นที่02เนาะออก03นะครับเมื่อวานนี้จับคู่02แล้วก็06นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนะครับก็ ออกใน03นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ตามนะครับตาม02นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เจ็บไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็แนวทางก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับรับชมแล้วชื่นชอบค่อยตามนะครับรับชมแล้วตัวเลขไม่ถูกใจไม่ต้องตามนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับในรอบเช้านะครับในรอบเช้าวันนี้ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นผมให้ไปที่1นะครับผมแล้วก็7นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับชอบนะครับตัวนี้แต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับชอบนะครับ ชอบเป็นส่วนตัวเลยคือตัวนี้นะครับผมเนาะในรอบเช้านะครับก็ลุ้นกันว่าจะมาหรือเปล่านะครับ จับคู่นะครับผมก็จะมี13นะครับ16 18นะครับ ส่วนเด่น7วิ่งรูดที่7ก็มี71 76 78นะครับผมส่วนในหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่6นะครับผม ก็จะเป็น676 613นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้ในรอบเช้านะครับส่วนรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผมให้ไปที่9นะครับ9แล้วก็5นะครับ สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่9นะครับสลับรอบบ่ายนะครับผม เด่น5ก็จะมี52นะครับ56 57นะครับ ส่วนเด่น9วิ่งรูดที่9ก็จะมี91 92 93 นะครับผม ส่วน หลักร้อยผมให้ไปที่1นะครับหลักร้อยให้ไปที่1นะครับผมก็จะเป็น193 156นะครับผม เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับส่วนที่จะเน้นให้นะครับก็จะมี4คู่เช่นเคยนะครับ4คู่ ไอ้3คู่เนาะไอ้2คู่นะครับ ที่ผมชอบในรอบเช้านะครับผม ชอบในรอบเช้าก็จะมีใน13นะครับ13แล้วก็76นะครับ ส่วนในรอบบ่าย ผมให้ไปที่92นะครับ92แล้วก็57นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับส่วน3ตัวก็676นะครับ แล้วก็193เนาะนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆนะครับแนวทางช่วงนี้ก็มาแค่ตัวเด่นวิ่งรูดเนาะนะครับส่วนจับคู่ยังไม่มาเลยนะครับอาทิตย์นี้นะครับผมก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆทุกๆคนนะครับที่มีส่วนร่วมเข้ามาชมคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ